สำหรับฟุตบอลในค่ำคืนนี้มี ที่เด็ดมาฝากกัน 3 คู่ครับ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า สถิติในบ้านของนิวคาสเซิลนั้น 5 นัดหลังสุด เสมอ 2 ชนะไปถึง 3 เกมจาก 5 เกมที่เคยพบกันมา วันนี้ผมคิดว่า นิวคาสเซิลนั้น สามารถต้านแอสตันวิลล่าได้อย่างแน่นอน ให้รองนิวคาสเซิล ครึ่งคว่ำลูก วันนี้นิวคาสเซิลไม่แพ้อย่างแน่นอน ส่วนคู่ที่ 2 เป็นศึกแชมเปี้ยนชิพเป็นคู่ระหว่างแบล็กเบิร์นฮันโรเวอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของแบดฟอร์ด แบล็กเบิร์นนั้นเคยพบกันกับแบดฟอร์ดมาแล้ว 5 เกมหลังสุดนั้น เป็นฝ่ายแบล็กเบิร์นชนะได้ถึง 5 เกมเลยทีเดียว สถิติในรังเหย้านั้นถือว่าแบล็กเบิร์นเป็นต่อ วันนี้ผมให้ รองแบล็กเบิร์น ปอ แบล็กเบิร์นไม่แพ้อย่างแน่นอนครับ ส่วนคู่ที่ 3 เป็นคู่ระหว่าง เลบาเต้เปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลเซียค้างคาวใหญ่ วันนี้เลบาเต้นั้นถึงจะมาเป็นต่อปอ แต่วันนี้ด้วยสถิติ ที่เคยพบกันมาเป็นฝ่าย บาเลเซียนั้นเอาชนะได้ไปถึง 3 เกมเสมอแค่ 2 เกม ดูจากสถิติในการเยือนของบาเลเซียนั้นถือว่าเป็นต่ออยู่ วันนี้เลวาเต้มาต่อ ผมคิดว่าให้รองบาเลเซียปอ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ